ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะทำการเปิดแพ็คตามล่านักเตะกันทุกคนหรือว่าจะมาเสริมทัพนักเตะกันเองนะครับ ก็คลิปนี้ครับผมก็จะมาทำการเปิดแพ็คของ POTW นะครับทุกคนหรือว่า Player of the Week นี่นะครับก็คือแพ็คนี้เลยทุกคนก็มีตัวโหดๆเยอะแยะมากมายนะทุกคนพูดได้ว่าคุ้มเกือบทุกตัวเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ในภาพหน้าปกที่คนนำทัพโดย Neymar JR ครับผมซาดิโอมาเน่และก็วัยรุ่น Japan หรือว่านักเตะญี่ปุ่นเองนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้กันนะครับเดี๋ยวจะมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะเปิดได้ใครกันบ้างนะครับทุกคนก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับแล้วก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับทุกคน
ขอแนะนำเพจ InBack เติมเกม เติมเกมถูกทะลุมิติ เป็นเพจรับเติมเกมที่รวดเร็วและปลอดภัยถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เพราะมีส่วนลดสูงสุดถึง 55%เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟีฟ่าหรือ Free Fire ก็มีนะครับ สายเติมอย่างเราไม่ควรพลาดนะครับ ทักไปได้ที่เพจของ InBack เติมเกมถูกทะลุมิติได้เลยนะครับ
และก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมาและสนุกไปกับ LINE แอดนี้ได้เลย โอเคทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้ครับจะทำการเปิดแพ็คนี้เลยทุกคนก็คือแพ็คของ POTW ทุกคนหรือว่า Player of the Week นี่นะครับก็มาดูข้างในกันบ้างครับทุกคนว่า 11 คนในแพ็คนี้จะมีใครกันบ้างนะครับ นี่เลยคนนำทัพโดย Neymar JR ทุกคนซาดิโอมานี่นะครับดาวิดเดเคอาร์ทุกคนแล้วก็เป็นเวลของซ้ายของลียงทุกคนแล้วก็เดไวนะครับวิกตอร์โอซิเมนทุกคนเนลสันนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของ แบ็คขวาเบอร์เซนเตอร์แบ็คอะไรประมาณนี้ครับผมมีวัยรุ่น Japan ด้วยนะครับ ก็ทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็คลิปนี้ทุกคนก็มาลุ้นไปพร้อมผมนะครับว่าผมจะเปิดได้ใครกันบ้างนะครับ มาเริ่มกันที่ดอกแรกทุกคนก็กด cancel ไปหนึ่งทีนะครับแล้วกดแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับทุกคน มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าจะได้ตัวที่ต้องการหรือเปล่านะผมก็คนที่ต้องการก็คือ Neymar JR นี่นะครับ โอเคทุกคนก็มาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับ มาที่ดอกแรกทุกคนไปที่ลีกไหนเอ่ย แล้วเป็นลีกของอิตาเลียนลีกครับทุกคน5ดาวครับ เป็นใครเอ่ย เสื้อสีนี้อินเตอร์มิลานครับทุกคนหมายเลข6ก็เป็นดีไวครับทุกคนเซนเตอร์แบ็กของอินเตอร์มิลานนี่นะครับก็ได้อยู่ทุกคน ค่าพลังตันอยู่ที่97เลยนะครับเมื่อเข้าสู่ทีมทุกคนสำหรับคนแรกนะครับผมก็คือเซนเตอร์แบ็กของอินเตอร์มิลานนี่นะครับถือว่าได้อยู่ทุกคนก็เป็นแถวบนด้วยนะครับทุกคนโอเคถือว่าคุ้มอยู่นะครับสำหรับดอกแรก ก็ทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ มาดูกันต่อในดอกที่2นะทุกคน การเปิดครั้งที่2นะครับ มาทุกคนกดโอ้โหนักเตะเต็มว่ะ เดี๋ยวขอข้ามไปตอนที่ผมขายนักเตะเสร็จก่อนเลยแล้วกันนะครับ let's go โอเคทุกคนก็ตอนนี้ผมขายนักเตะเสร็จแล้วนะครับก็เคลียร์พื้นที่สำหรับรองรับนักเตะเสร็จแล้วทุกคน ก็จะมาทำการเปิดแพ็กกันต่อในครั้งที่2นะครับ กดไปทุกคน cancel 1ทีครับ แล้วกดแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะทุกคนเหมือนเดิมนะครับ มาลุ้นไปพร้อมกันนะครับว่าจะได้เนย์มาร์หรือเปล่าทุกคนหรือว่าจะได้ใครนะครับทุกคน ก็ทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ มาทุกคนลุ้นพร้อมกันนะครับ ไปที่โอ้โหลีกเดิมเลยครับทุกคนอิตาเลียนลีกครับ5ดาวครับ ใครเอ่ย เสื้อสีฟ้าแบบนี้วิกตอร์โอซิมเฮนครับทุกคนนี่อยากได้อยู่เหมือนกันครับ โอเค ถือว่าได้อยู่ทุกคนวิกตอร์โอซิมเฮนนะครับเจ้าหน้ากากครับทุกคน นี่กองหน้าตัวเป้าของสโมสรนาโปลีทุกคนวิกตอร์โอซิมเฮนนะครับก็ เลเวลตันมาอยู่ในทีมก็ 97 เช่นกันนะทุกคนตัวแรกก็ 97 นะครับตัวที่ 2 ก็ 97 นะทุกคนโอเคถือว่าได้อยู่นะครับ มาทุกคนลุยกันต่อผมในครั้งที่ 3 นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันบ้างนะครับว่าเมื่อกี้เราเปิดได้ใครกันบ้างนะทุกคนมาเปิดดูข้างในกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก่อนนี้แล้วทุกคนโอ้โหอยู่ติดกันเลยครับคนแรกเป็นกองหลังของอินเตอร์มิลานนะแล้วก็กองหน้าของนาโปลีนะครับมาดูต่อครั้งที่3ครับว่าจะเปิดได้ใครกันบ้างนะครับ มาทุกคนลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ครั้งที่3นี้เนย์มาร์จะมาหรือเปล่าทุกคนถ้าเป็นเนย์มาร์เนี่ยต้องลุ้นไปที่ลีกเอิงนะครับทุกคน มาครับ ไปลีกไหนเอ่ย เอาเลยลีกเอิงครับทุกคน5ดาวด้วยครับ มาดิเนย์มาร์หรือเปล่า เสื้อสีขาว โอ้โหหมายเลข3ครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายของลียงครับทุกคนไม่ใช่เนย์มาร์ครับ โอ้โหมาลีกเอิง5ดาวครับนึกว่าเนย์มาร์ครับทุกคน เชโดไม่ใช่ครับแต่ว่าตัวนี้ก็โหดอยู่เหมือนกันนะคนค่าพลังสูงสุดอยู่ที่97เลยนะครับแล้วก็ยืนเป็นแบ็กซ้ายได้ด้วยนะคนแบ็กซ้ายก็97เช่นกันนะครับถือได้ว่า ได้อยู่นะคนตัวนี้นะครับ เปิดมา3คนทุกคนได้ค่าพลัง97ทั้ง3คนเลยนะครับโอ้ถือได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะครับโอเคก็เปิดไปแล้ว3ครั้งทุกคนก็อย่าลืมนะครับว่าแพ็คนี้มันมีการเปิดฟรีด้วย1ครั้งนะทุกคนโอเคก็เราไปเคลียร์อีเวนต์กันก่อนเลยกันครับ ผมขอข้ามไปตอนที่ผมเล่นอีเวนต์เสร็จเลยแล้วกันนะครับ let's go โอเคเพื่อนก็ตอนนี้ผมก็เคลียร์อีเวนต์เสร็จแล้วนะครับก็เรามากดรับรางวัลกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับไอเทม change deal ทุกคนว่าการเปิดแพ็คฟรี1ครั้งนี้นะครับก็ใครที่ไม่รู้ทุกคนก็อย่าลืมไปเล่นอีเวนต์กันด้วยนะครับสำหรับการเปิดฟรีอีก1ครั้งนะทุกคน โอเคมันก็มากดรับรางวัลกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยทุกคนก็รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับในส่วนของไอเทม change deal ทุกคนหรือว่าการเปิดแพ็คฟรี1ครั้งนี้นะครับ มาทุกคนเดี๋ยวมาเปิดลุ้นกันต่อนะครับว่ารอบนี้จะได้เนย์มาร์หรือเปล่านะผมก็ตอนนี้เปิดไป3ครั้งนะผมก็ได้ค่าพลังสูงสุด97ทั้ง3คนเลยนะครับนี่นะครับมีการเปิดฟรี1ครั้งนะคนก็เรามาดูกันก่อนนะครับว่าเมื่อกี้เราเปิดได้ใครกันบ้างนะครับ ก่อนนี้เริ่มคน3คนโอ้โหอยู่ติดกันเลยนะครับคนแรกเป็นกองหลังของอินเตอร์มิลานนะครับผมต่อด้วยกองหน้าของนาโปลีแล้วก็วิงแบ็กฝั่งซ้ายของลียงนี่นะครับ โอ้เป็น3ตัวติดเลยนะคนก็ค่าพลังอยู่ที่97ทั้ง3คนเลยนะครับ มาดูครับว่ารอบนี้เราจะเปิดได้ใครนะครับทุกคนการเปิดฟรี1ครั้งนะครับ cancel ไป1ทีครับทุกคน แล้วกดแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเหมือนเดิมนะครับมาลุ้นพร้อมกันว่าเนย์มาร์จะมาหรือเปล่าทุกคนเนย์มาร์หรือมานี่ใครก็ได้ครับมาทุกคน อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับว่าเปิดได้ใครกันบ้างผมอยากรู้เหลือเกินว่าทุกคนเปิดได้คุ้มหรือเกลือนะทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ มาลีกเอิงหรือเปล่าครับทุกคน แล้วลีกเอิงด้วยครับทุกคน 5 ดาวด้วยครับ เชโดมาดิ เสื้อสีนี้เบอร์ 10 เนมา JR ครับทุกคนโอ้โห อย่างคุ้มครับ มาจนได้ทุกคนของฟรีมีในโลกครับทุกคนเนมา JR ครับนี่ โอ้โหโคตรได้ครับ ค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ 98 เลยนะผมสำหรับในส่วนของเนมา JR นะครับ มาคุ้มเหลือเกินครับแพ็คนี้ทุกคนมือทองจัดๆเลยนะครับ ได้มา 4 ตัวทั้งหมดทุกคนก็ค่าพลัง 97 3 ตัวหมดแล้วก็เนมา 98 นะทุกคนถือว่าคุ้มมากๆนะครับสำหรับแพ็คนี้ใครมือทองเหมือนผมบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าใครที่เกลือก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมอยากรู้เหลือเกินว่าทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างคนหรือว่าเปิดได้คุ้มหรือเปิดได้เกลือนะครับทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ มาดูผลงานของเราในวันนี้กันบ้างนะครับทุกคน ก็ตามที่คน4คนที่เปิดได้เมื่อกี้นะครับคนแรกเป็นดีไวท์วนเซนเตอร์แบ็กของอินเตอร์มิลานครับค่าพลังสุดอยู่ที่ 97 เลยนะครับต่อด้วยโอซิมเฮนก็ 97คนแล้วก็เป็นแบ็กฝั่งซ้ายของลียงก็ 97 นะครับปิดท้ายด้วยของฟรีอย่างเนมาร์ JR คนอยู่ที่ 98 เลยนะครับก็ถือได้ว่าคุ้มมากๆทุกคนสำหรับแพ็คนี้นะครับก็ทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับผมอยากรู้เหลือเกินว่าทุกคนเปิดได้ใครกันบ้างนะครับก็คลิปนี้นะครับผมใครชอบแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วทุกคนก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับทุกคน ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับว่าเปิดได้ใครกันบ้างนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ขอแนะนำเพจ InBack เติมเกม เติมเกมถูกทะลุมิติ เป็นเพจรับเติมเกมที่รวดเร็วและปลอดภัยถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เพราะมีส่วนลดสูงสุดถึง 55%เลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟีฟ่าหรือ Free Fire ก็มีนะครับ สายเติมอย่างเราไม่ควรพลาดนะครับ ทักไปได้ที่เพจของ InBack เติมเกมถูกทะลุมิติได้เลยนะครับ
ในวันนี้นะครับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ LINE แอดนี้ได้เลย